สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณนิกครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
อาร์ตทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับพื้นฐานดวงชะตาความรักทั้งชีวิตสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎนะครับ
ครับก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆครับเราสองคนด้วยครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับ ใครกดไลค์ขอให้รวย ใครกดแชร์ขอให้เฮง ใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิดนะครับ ผู้ประกอบการร้านค้าท่านใดมีสินค้าและบริการที่อยากจะนำเสนอให้กับคนได้เข้าถึงมากขึ้น เปิดช่องทางการขายของคุณให้กว้างขึ้นมากขึ้นนะครับ สามารถติดต่อมาที่เพจ HORAWARP ของเราได้นะครับ ว่าสนใจเป็นสปอนเซอร์ เดี๋ยวเราก็จะมีรายละเอียดส่งไปให้ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ส่วนถ้าใครจะฝากขายอสังหาบ้านคอนโดที่ดินอันนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษดูดวงฟรีให้นะครับ สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ เพจ HORAWARP ส่งรายละเอียดบ้านและคอนโดคุณมา เดี๋ยวเราจะบอกว่าทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะครับ
ลัคนาราศีกรกฎนะครับเป็นเขาเรียกว่าภพพันธุของดวงโลกนะฮะนี่แหม
ของดวงโลก ตัวเองแสดงว่าตัวเองนี่สภาวะตัวตนนี่เขาเรียกว่าเป็นร่มโพล่มไทรแด่มวลมนุษย์
นะ โอ้โห นี
ใครเห็นหน้าก็อยากจะเข้าไปซบที่ตักที่อกอยู่ตลอดเวลา
่
คือหน้าตาดูอบอุ่นน่ะ
ดูอบอุ่นทันที
ใครเดินมาเซก็ต้องขอล้มที่กรกฎหน่อยล้มแล้วจะอยู่กับกรกฎตลอดไป
เป็นที่พักใจ
หรือจะเดินไปที่อื่นต่ออีกเรื่องนึง แต่กรกฎนี่เหมือนศาลา
หมุดอะไรอย่างนี้นะ
นั่งปุ๊บมีลมเย็นๆพัดเข้าตัวตลอดเวลา
ก็ค่อนข้างจะมีความสุขนะอิ่มเอมในทีอยู่แล้วนะแล้วก็
ธาตุน้ำและสภาวะตัวเองนี่อบอุ่น
อันนี้
ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านและสวนแฟร์เนี่ยใส่เข้าไปในตัวกรกฎทำกับข้าวต้องเก่ง คือเมนูอาหารนี่คือจะต้องรู้หมด ทุกอย่างที่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยเขาจะละเอียดและพิถีพิถันมาก เกี่ยวกับที่อยู่อาศัย
มีคน
ไม่ต้องกลัวว่าจะหิวถ้าคุณได้กับกรกฎนะ
ถ้าดูเรื่องคู่นี่ก็คู่เขาเป็นดาวเสาร์นะโอ้คู่เขาเป็นดาวเสาร์ก็ค่อนข้างจะจริงจัง
คู่ก็เป็นดาวเสาร์ อันนั้นก็คือคู่คนที่หนึ่ง และสถานการณ์อันนำมาซึ่งความรักล่ะ
นะ
ดาวศุกร์เขาเป็นยังไง ศุกร์เขาเป็นภพพันธุกับภพลาภะ
โอ้
สถานการณ์ที่ทำให้เจอคู่เขาเนี่ยหนึ่งก็คือมีโชคลาภเรื่องคู่ Lucky in Love อะไร
อืม อืมอืม อืม
Lucky in Love ก็คือมีพ่อแม่จัดสรรให้ มีเพื่อนฝูงเป็นก็เรียกไงพ่อสื่อแม่ชักเป็นกามเทพให้
อ่า อ่า
มักจะมีคู่มาโดยง่าย และแบบว่ามาแล้วเขาทำพันธุให้เลยก็เรียกว่าสร้างเรือนหอ standby รอไว้เลย
คือครบ option พร้อม
เป็นคนที่มีความสุขในเรื่องการได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ปัตตนิโลกเป็นพันธุเขาเนี่ยมีความจริงจังในการได้อยู่ด้วยกันนะ
อ่า
คือเราไม่รู้ว่าตัวคู่ครองเป็นยังไงหรอก
ไป
แต่ว่าอันนี้ถ้าเกิดสถานการณ์เนี่ยคือถ้าได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยคืออบอุ่นมาก
อ่า อ่า
สร้างครอบครัวได้ดีอ่ะ เป็นคนที่มีความสามารถในการสร้างครอบครัวได้ดี
อ่า ดูแล้วเนี่ยถ้าคู่เขาเป็นดาวเสาร์เนี่ยเขาก็ดูจริงจังเนี่ยพอกรกฎเข้าไปแล้วมันเหมือนว่าช่วงที่ทำให้ความ soft เกิดขึ้นนะดาวเสาร์นี่ก็มองว่าเป็นนักธุรกิจนักลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะแนวนั้นนะเป็นบุคคลแนวนี้เลยนะเป็นแนวค่อนข้างจะ
แต่ก็เป็นคนที่ เราต้องพูดตรงๆว่าแตกต่างกับชาวกรกฎค่อนข้างเยอะอาจจะต่างกันด้วยเรื่องอายุแก่กว่า10ปีหรือเด็กกว่า10 ปีเงี้ยมีเมียแก่มีผัวเด็กมี
โอ้โหตรงกันนะ อ่า อ่า อ่า
<laughs> คือมันจะต้องต่างกันอาจจะต่างกันด้วยอะไรวุฒิการศึกษา
อ่า อ่า
ชาติตระกูลก็ได้ถ้ากรกฎเป็นลูกผู้ดีเก่าคนรวยคุณอาจจะได้คนที่มีความลำบากในการใช้ชีวิตหน่อยฐานะเขาอาจจะไม่ค่อยดีถ้าพูดตรงๆก็คือฐานะเขาต่ำกว่าคุณนะถ้าพูดตรงๆนะกรกฎจะได้คนที่แบบลำบากหน่อยบ้านก็อาจจะยากจนหน่อยหรืออะไรถ้าเป็นดาวเสาร์อะคู่ครองของกรกฎก็คือสไตล์นี้อันนี้พูดถึงคู่คนที่หนึ่งนะแต่ถ้าเกิดสมมติทนความเคี่ยวและความจริงจังของคนที่หนึ่งไม่ได้จนต้องกลายเป็นเลิกไปแล้วมีคนที่สอง
มา ก็
คนที่สองนี่จะออกแนวสไตล์ชาวราศีเมษมีความ friendly มีความดูเด็กดูเยาว์วัยอาจจะเบื่อดาวเสาร์แล้วไงบ่นชิบหายพอมีคนที่สองปุ๊บนี่โอ้โห มาออกแนวนักศึกษาวัยเรียนไม่ได้ว่าต้องเป็นนักศึกษานะเดี๋ยวโดนข้อหาพรากผู้เยาว์หมายถึงว่าอาจจะเป็นคนปกติเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะมีความเป็นเด็กสูงคือพูดง่ายๆมึงตรงข้ามกับคนที่หนึ่งเลย
คือเหตุที่กรกฎจะไปเจอเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นที่ที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าดูลึกลับซับซ้อนนิดหนึ่งนะเป็นที่ที่มันไม่ควรจะเจออะไรเงี้ยนะสถานที่ที่แบบมันไม่น่าจะใช่เป็นพื้นที่ที่แบบว่าจะเจอคู่อย่างโรงพยาบาลที่ที่แบบต้องไปทำบุญสะเดาะเคราะห์อะไรเงี้ยนะแนวนี้เลย
อ่า ถามว่าคนที่หนึ่งโอเคไหมคนที่หนึ่งก็โอเคเพียงแต่คนที่หนึ่งก็เป็นดาวเสาร์ไงถ้าเกิดเรารับเขาแบบนี้ได้ก็โอเคคือคนลำบากมาเยอะนึกออกปะมองอะไรก็หวาดผวาไปหมดอ่ะแล้วเห็นกรกฎแม่งตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ทีโอ้โห ปูพื้นด้วยทองคำเนี่ยคนที่เขาเคยลำบาก
ตีนไก่หน้าผากเอ้ยไม่ใช่มือไก่หน้าผาก
คน คู่ครองที่แบบเขาอาจจะเสื่อผืนหมอนใบมาก่อนเนี่ยกินข้าวกับเกลือมาก่อนเนี่ยแล้วเขาเห็นมึง
เออ
ตกแต่งบ้านซะโอ้โหสเต็กไวน์แดงเขามันสิ้นเปลืองไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงมันก็อาจจะมีคอน FLICT หรือขัดแย้งกันได้อะไรอย่างนี้
อ่า นะความคิดก็จะเครียด ออกแนวอุดมคติเออนะนิดหนึ่งนะเป็นดาวเสาร์ออกแนวอุดมคตินิดหนึ่ง
อ่า นะครับ
เนาะ
เพราะว่าต้องยอมรับว่าคู่ของกรกฎเนี่ยมีทุกอย่างยกเว้นความสุข
อ่า มันก็เลยต้อง balance กันตรงนี้นะไม่ใช่ว่าเราต้องไปเอาจากเขาบางทีเราก็ต้องเป็นผู้ให้เขาเพื่อให้ทุกอย่างมันคือ balance กันนะการเป็นคู่กันมันไม่ใช่ว่าใครจะต้องได้จากใครเป็นเรื่องที่ต้องให้กำลังใจกันเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆนะการที่จะอยู่ด้วยกันอาจจะไม่ใช่ตรงกับสเปคหรือตรงกับจริตที่เราคิดแต่เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะต้องมีการปรับจูนมีการพูดคุยมีการเขาเรียกว่าคลี่คลายดวงชะตาให้มันสามารถที่ไปด้วยกันได้
นะครับ
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับราศีพิจิกนะครับอังคารเป็นดาวประจำตัว
จึงเป็นราศีที่เรียกว่ารองรับดาวใหญ่ดาวแบบพลังมหาศาลทั้งสาย dark สายขาวคือรวมทุกสรรพวิชาเป็นภพมรณะของดวงโลกก็คือติดต่อกับโลกวิญญาณได้ดีเข้าถึงศาสตร์เร้นลับได้ดีดาวบาปเคราะห์มะเร็งรักกลับดี
อืม มีความ ลึกลับนะ
ภพวินาศไม่มีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่เนื่องจากเป็นภพมรณะอะเนาะยังไงมันก็ต้องผ่านความสูญเสียก่อนถึงจะสมหวังเรียกว่าเป็น
นะ อืมอืม อืม ใช่อ่า
keyword ของพิจิกเลยนะครับว่าต้องผ่านความสูญเสียก่อนถึงจะสมหวังแต่คนที่สมหวังกับพิจิกก็เป็นกุลสตรีที่งดงามและเพียบพร้อมนะ
อืม อ่าต้องสวยต้องสวย
มีคู่สวยคู่นี่เป็นดาวศุกร์ราศีพฤษภด้วยแปลว่าเป็นดาวศุกร์แห่งความอุดมสมบูรณ์
อืม อืม
ความมั่งคั่งร่ำรวยก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าคู่ต้องรวยมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านแต่คู่เนี่ยมันจะดูหรูดูแพงอาจจะดูดีกว่าตัวพิจิกเอง เยอะ
อ่าสวยดูแพง
คู่เนี่ยจะหาเงินเก่งกว่าพิจิกก็คือมีคู่แล้วรวยเป็นอีกราศีหนึ่งที่เรียกว่าบังคับว่าต้องมี
อืม อืม
มากกว่าราศีอื่น เพราะถ้าไม่มีเนี่ยชีวิตก็ค่อนข้างจะระหกระเหินพอสมควร
ลักษณะเป็นภพมรณะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นโลกส่วนตัวสูงเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีก็อย่างที่บอกว่ามันอาจจะด้วยภาวะตัวเองอะที่แบบว่า control ว่าไม่อยากมีโอกาสไม่มีมันก็จะสูงขึ้นไปอีก
พิจิกมันจะมี character คือความหื่น
อ่า
ความหื่นค่อนข้างสูงพอสมควรมีเสน่ห์ทางเพศที่ค่อนข้างรุนแรงปัญหาคือมันจะไม่ค่อยสมหวังเหมือนราศีตุลแต่คนที่หลงเสน่ห์พิจิกปัญหาคือตัวเขาเองไอ้คนที่มาหลงมันก็มีปัญหาชีวิตเยอะไงถ้าเคลียร์กับปัญหาอะไรต่างๆไม่ได้เนี่ยความลงตัวมันก็ยาก
อ่า เออ
แต่ถ้าลงตัวได้เมื่อไหร่เนี่ยก็ถือว่าทำให้ตั้งเนื้อตั้งตัวและมั่นคงได้เลยนะครับสำหรับพิจิก
อืม อืมความเป็นภพมรณะนะคือเรียกว่าเห็นความสูญเสียจนเคยชินนะเป็นคนที่พร้อมรับความสูญเสียได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นเรื่องปกติมากกับความสูญเสียที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาก็จะมีเรื่องของความไม่สมบูรณ์ในเรื่องของชีวิตหรือว่าการสูญเสียอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือพิจิกพร้อมที่รับได้นะรับได้ทุกอย่างเลย
เป็นคนที่ถ้าเกิดจะให้เจอคู่แบบว่าราบลื่นนะแบบว่าไม่มีอุปสรรคใดๆต้องเจอที่ทางไกลถ้าเจอที่ภพสุภะเนี่ยดาวปัตตนิจะได้ตำแหน่งราชาโชคทันที
อืม นะ
ดังนั้นถ้ายิ่งเจอคู่ในระหว่างการเดินทางไปต่างประเทศหรือไปปฏิบัติธรรมคือมันมี2อย่าง1ต่างประเทศ2ในประเทศแหละแต่ต้องเกี่ยวกับวัดกับศาสนาได้
อืม สายบุญนิดนึง
มันจะเป็นการเจอแบบสายบุญคู่ก็อาจจะค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่มีความมีวุฒิภาวะคือคู่เนี่ยด้วยความว่าเป็นพฤษภเนี่ยเขาก็จะมีท่าทีแบบว่า
ก็ <laughs> นะเขาก็จะดูท่าทีเยอะนิดนึง
มีความเป็นผู้ดีสูงนิดนึงจะทำอะไรแบบประเจิดประเจ้อมากก็ไม่ได้แต่พิจิกมีโชคดีอย่างก็คือถ้าสมมุติว่าถ้าผิดหวังหรือสูญเสียจากคู่คนที่หนึ่งถ้ามีคู่คนที่สองเมื่อไหร่จะทำให้พิจิกรวยเลย
อ่า อืม นะ อืม ดีเลยอ่า
เรียกว่ารวยและตั้งเนื้อตั้งตัวมีหลักมีฐานมีบ้านมีที่อยู่เป็นของตัวเองถ้ามีคู่คนที่สองมีเหตุให้มีคู่คนที่สองได้ง่ายเพราะว่าเกณฑ์ผิดหวังมันเยอะไง
อืม อ่า อืมอืมอืม อ่า คู่เนี่ยดาวศุกร์เป็นภพวินาศด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ มีคู่เป็นภพวินาศด้วยหมายถึงว่าคู่ก็คือเข้ามาโดยที่แบบไม่ทันตั้งตัวนะปุบปับฉับพลันก็ได้เจออะไรเงี้ยนะ
ฉับพลันกระทันหันเดินชนกันล้มทับแล้วได้กันอะไรเงี้ยแบบมันจะมีความไม่คาดฝันเกิดขึ้นในการเจออยู่พอสมควรแต่เป็นราศีที่โอ้จะไปวางแผนจริงจังว่าโอ้ถ้าฉันอยากจะมีคนรักฉันจะต้องไปเจอที่นี่ต้องปฏิบัติตัวต้องออกเดทต้องพูดไม่ได้มึงวางแผนอะไรเป็นขั้นตอนกับเรื่องนี้ไม่ได้เลยนึกออกป่ะ
เป็นเรื่อง เป็นเรื่อง เนี่ย ทีนี้เลย อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่
ส่วนมากจะเจอกันเพราะเรื่องเสน่หามากกว่าเพียงแต่ว่าพิจิกเนี่ยพอมันมีเรื่องเสน่หาเข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ได้กับไอ้คนที่ต้องการเสียตั้งแต่แรกแล้วมันจะมีเหตุให้อาจจะได้อีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถึงจะได้อีกคนนึงมันก็เสน่หาอยู่ดีนึกออกปะไม่ต้องกลัวว่าอีกคนนึงมันจะไม่ถูกใจไม่ใช่มันต้องพลาดจากคนแรกก่อนหรืออะไรสักอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นการแก้เคล็ดนิดหนึ่งไม่พ้นเรื่องความหน้าตาดีเพราะพิจิกเนี่ยมันเป็นราศีที่คิดเรื่องนี้เยอะ
ลักษณะ อ่า อ่า ต้องพัดภาคไปก่อน นะ นะ ไม่พ้น เออ อ่า
แต่มันไม่แสดงออกชัดเหมือนตุลนึกออกปะคือมันแล้วแต่ว่าคุณต้องการอะไรถ้าคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องงานก็เต็มที่
อืม ก็เต็มที่ใช่
แล้วเป็นราศีที่แบบว่ามันมีคาถาประจำใจคือไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องเอาด้วยคนนึกออกปะหนักที่สุดใน12ราศีไง
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับปรับทุกอย่างให้มันเข้ากับชีวิตให้เข้ากับจังหวะณตอนนั้นๆนะ
อีกเรื่องหนึ่งดอกจันไว้ลืมพูดไป
อ่าอ่า
ก็เป็นราศีที่เหมือนพฤษภตรงที่ว่าถ้ามีคู่หรือแต่งงานอะไรเนี่ยต้องเงียบๆอย่าเอิกกระเลิกเนี่ยเพราะว่าปัตตนิกับวินาศมันสัมพันธ์กันดังนั้นคุณต้องแก้เคล็ดในการที่ว่าคุณไม่ต้องไปขึ้นสถานะ
อ่า
Facebook นึกออกไหม
อ่า
คือมึงขึ้นว่าโสดทั้งชาตินั่นแหละแต่มึงอาจจะเปลี่ยนคู่มา3คนแล้วก็จะดีกับชีวิตนะครับราศีมีนมีดาวประจำตัวเป็นดาวพฤหัสสัมพันธ์ภพกัมมะคู่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์สัมพันธ์ภพพันธุนะครับ
<laughs> จะเป็น ราศีมีนโอ้ พฤหัส โอ้โห
ก็คือมีคู่แล้วก็จะทำให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นคือตัวราศีมีนเองเนี่ยปกติจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันจะต้องทำอะไรแบบลงรายละเอียดแบบเป็นงานรูทีนน่าเบื่องานประจำวันนะ8
อืม
โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นที่ต้องลงรายละเอียดเอกสารวุ่นวายต่างๆมีนไม่ค่อยชอบมีนจะชอบงานออกแนวแบบว่าไงเพ้อฝันหน่อย
อืม
งานแบบอุดมการณ์เฉพาะความสามารถเฉพาะของตัวเองถ้าฉันเก่งเรื่องงานเขียนวรรณกรรมวรรณคดีงานศิลปะกูก็จะโฟกัสจดจ่อหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นจนบางทีเอาแล้วกูจะกินข้าวยังไงวะเนี่ยทำกับข้าวยังไงวะ
อืม
<laughs> อะไรเงี้ยบางทีก็ต้องมีคนอื่นที่มันทำงานละเอียดได้มาอยู่ด้วยกันซึ่งนั่นก็คือราศีกันนั่นเองนะ
ฟุ้งเฟ้อจินตนาการนิดนึงนะเพราะ ลัคนาราศีมีนก็อาจจะมีจินตนาการมีความเขาเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ต้องมีเจ้าชายชีวิตต้องมีคฤหาสน์อะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนี้เลย
อะไรแบบนี้ดังนั้นกันเนี่ยมันก็จะมาเติมเต็มในส่วนที่ว่าเพ้อฝันไปนิดของมีนได้ดูแลในสิ่งที่มันจับต้องได้ทางโลกมนุษย์ต่างๆที่มีนทำไม่ค่อยได้หุงข้าวซักผ้าล้างจานอะไรเงี้ยคือกันก็จะทำได้ดีแต่ว่ามีนเขาก็เติมเต็มกันด้วยก็แลกเปลี่ยนกันมีนก็จะเติมเต็มให้กันเหมือนกับชีวิตรู้สึกเหมือนกับมีความใฝ่ฝันจินตนาการบ้างไม่ได้วันๆหมกมุ่นอยู่กับเอกสารอะไรนี้ออกมา
อืม ให้มันเป็นจริงอ่ะ อืม อืม อ่า อ่า มันเลยกลายว่าการที่เขาเรียกว่าความรักของราศีมีนเนี่ยก็คือเป็นมรณะชาชะใช่ไหมก็เหมือนกับอาจจะมีความเป็นเพื่อนที่แบบห่างกันไปหรือว่า มีคนที่อยู่ไกลๆการติดต่อไกลๆอะไรเงี้ยราศีมีนจะเจอคนในลักษณะหรือมีความรักเป็นลักษณะนั้นนะสถานที่เอ่ยก็จะเป็นเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆหรือว่าเป็นสถานที่ที่เป็นเพ้อฝันจินตนาการนี่แหละออกแนวแบบว่าต้องเป็นร้านอาหารก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีความเป็น
อ่าอ่าอ่า ครับ มีความเป็นดิสนีย์แลนด์หน่อยอะไรนิดนึง
ดิสนีย์หรือ มานี้ในจินตนาการเลย
ปุตตะเป็นดาวจันทร์ดังนั้นความรักแรกเริ่มที่จะรักกับมีนได้มันต้องเกิดจากสภาวะที่เรียกว่าดาวจันทร์คืออะไรความเข้าอกเข้าใจกันแบบลึกซึ้งราศีมีนต้องการคนที่เข้าใจแบบเห็นถึงในจิตใจเบื้องลึก
อืม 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 อืมนะ
ความรู้สึกสัมผัสได้ถึงความทุกข์และความสุขคือถ้ากูรู้สึกอยู่มึงต้องรู้สึกเหมือนกูนึกออกปะถ้ากูเจ็บคออยู่มึงต้องเจ็บคอเหมือนกูด้วยถ้าใครลิงก์กันได้ขนาดนี้มีนรักตายห่า คือมันจะยากนะที่มันจะหาคนที่มันจะอินไปกับทุกความรู้สึกที่เรามีทั้งสุขและทุกข์ได้
เหมือนเป็นคนที่ต้องอ่านใจมีนได้นะถึงจะแบบว่า
อ่าอ่า
ชนะใจคนนี้ได้เลยนะ
นี่คือเหตุผลว่าทำไมมีนอาจจะมีคู่ยากนิดนึงเพียงแต่ว่าพอมีแล้วเนี่ยโอ้โหมันถ้าเข้าใจมีนได้นี่แบบสุดยอดเนี่ยมันเหมือนเป็นคู่บุญอ่ะคือมีนเขาเหมือนชาติภพนี้ก็มาเพื่อการหลุดพ้นจริงๆนะคู่ของมีนเนี่ยมันต้องมี
อืม อืม
เขาเรียกว่า twin flame นะมันจะมีคำว่า twin flame นะ TWINFLAME
อืม
เนี่ย
อืม
เพื่อนร่วมภารกิจทางจิตวิญญาณเหมือนมาเพื่อสร้างบุญบารมีปฏิบัติธรรมร่วมกันต่างคนต่างหลุดอะไรเงี้ยนะเพราะว่าจริงๆเป้าหมายสูงสุดของมีนไม่ใช่ทางโลก
อืม
ทางโลกอาจจะได้มาบ้างตามแต่พื้นชะตา
อืม
วาสนาอาจจะได้ก็ได้เออถ้าได้ก็ดีไงไม่ต้องดิ้นรนเพื่อให้ได้นึกออกปะ
ถ้ามีนไม่ได้ในสิ่งที่เขาเรียกว่าคู่ไม่สามารถที่เข้าใจได้หรือว่าเข้าใจไม่ถ่องแท้เนี่ยก็อาจจะมีภาวะที่เขาเรียกว่าโหยหานิดนึงนะโหยหานิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจมีนเองเป็นคนที่เขาเรียกว่าศึกษาใจเนี่ยมาใฝ่ธรรมแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องปรับตัวปรับใจนิดนึงในการที่จะต้องยอมรับในสิ่งที่บุญกรรมที่ส่งมาให้นะในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นการปรับตัวปรับใจ
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้สมประสงค์ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
สิ่งหนึ่งก็มันก็ต้องค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับก็ถือว่าแบบราศีมีนก็เป็นราศีที่มีคู่ยากมีความเป็นส่วนตัวมีความเฉพาะ <laughs> พอมันรู้นะก็เลยอาจจะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายถ้าเป็นลักษณะของเรียกว่าเป็นดาวคู่นี่ก็คือเป็นดาวพุธที่แบบว่าก็ต้องเจาะแจ๊ะหน่อยนะต้องเจาะแจ๊ะคุย
จอแจ้หน่อยกูก็จะมาเหมือนเป็นเพื่อนก่อนสไตล์ดาวพุธเนี่ยมันไม่ได้ว่าจริงจังเรื่องโรแมนติกอะไรมากดาวพุธมันจะมาแบบว่าการเจรจาพูดคุยพูดแบบเข้าใจมีนได้ดีอ่ะนึกออกป่ะสองกับปุตตะสี่กับปัตตนิเนี่ยคือคุยยังไงให้เหมือนกับเข้าถึงความรู้สึกมาเหมือนเป็นที่ปรึกษา
ต้อง เออ ประมาณนี้ อืมอืมอืม อ่า อืม อืม
จิตแพทย์ประจำตัวแต่มีนเองเนี่ยอีกนิสัยหนึ่งก็คือเขาก็เป็นติดปมพ่อพระแม่พระที่ต้องไปกอบกู้คนที่อ่อนแอกว่า
นะ อืม
คือเห็นใครมีความทุกข์ไม่ได้นึกออกปะ
อืมอืม
ก็สงสารเมตตาอยากจะเข้าไปโอบอุ้มช่วยเหลือ
อืม อืม
ช่วยเหลือไปช่วยเหลือมาก็ก่อเกิดเป็นความรักได้ประมาณนี้ประมาณนี้แต่บางทีมันก็ต้องระวังการเข้าใจผิดอย่าบางทีไม่ได้รักคนนี้หรอกแต่แค่สงสารไงสงสารแล้วอินแล้วรู้สึกว่าเราเลิกดูแลไม่ได้เออฉันต้องอยู่กับเขานานๆอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้รักเขาแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าโอ้ถ้าทิ้งเขาไปนี่เขาต้องฆ่าตัวตายแน่เลย
อืม นะ อ่า <laughs> เออ อ่า นี่ก็เพราะว่า
มีนก็อาจจะต้องอยู่อะไรเงี้ยมันมีความเมตตาสูงถ้าราศีอื่นเนี่ยก็จะไม่แคร์ยิ่งมังกรนี่แม่งถีบหัวเลยแต่มีนก็จะเมตตาเขาโอ้โหยังรักเธออยู่อะไรเงี้ย
อืมอืม <laughs> ตัดไม่ขาดนะเออตัดไม่ขาดนะอะไรก็ยังผูกพันอยู่
ก็เลยแบบ ความเมตตาค่อนข้างจะสูงกว่าราศีอื่นนะครับ
นะ อ่า นะโอเคก็จริงๆก็ ทุกลัคนาราศีก็มีเขาเรียกว่ามีลักษณะเฉพาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือรู้ในสิ่งที่เป็นตัวตนแล้วก็ปรับใช้ให้มันสมกับสถานการณ์นั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันทุกๆลัคนาราศีนะครับยังไงเนี่ยเราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปต่อๆไปฝากติดตามคลิปที่เกี่ยวเนื่องกับลัคนาราศีมีนด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ